ค้าสวัสดี FC ตอนเย็นๆนะครับอ่ะวันนี้ก็มารีวิวขอบคุณลูกค้าขอบคุณ FC นะโซลิด105 แรงนะครับจองแล้วนะครับเป็น FC ชัยภูมินะครับใครที่สนใจโซลิด105 แรงนะอ่ะเดี๋ยวอีกไม่กี่วันก็จะมาอีกหนึ่งคันนะครับอ่ะ YM 357A เป็นลูกค้าทางสุวรรณภูมิสุวรรณอำเภอสุวรรณหนองบัวลำพูนะครับอ่ะขอบคุณมากๆนะครับ EF 514นะครับเป็นลูกค้าทางพิษโลกนะครับเดินทางไกลมาหลงทางด้วย GPS ก็เปิดไม่เป็นนะครับอ่ะก็ขอบพระคุณมากๆนะครับYM 351A นะครับลูกค้าขอนแก่นนะครับอ่ะก็ขอบพระคุณมากๆนะครับ <laughs> อันนี้คนหนุ่มนะครับเดินทางมา ได้ตรงนะครับไม่ได้หลงทางนะครับก็ขอบพระคุณมากๆนะครับ ถึงไหนแล้วเมื่อกี้อ่ะ New Holland TT 3.50นะครับเป็น FC ออนไลน์นะครับทาง อะไรนะกาฬสินธุ์นะครับอ่ะลูกค้าไม่ได้มาดูรถนะครับอ่ะซื้อรถสวยๆของเซียวอ้วนนะครับก็ขอบพระคุณมากๆนะครับรถเอาเข้าไปอู่ทำการตรวจเช็คแล้วนะครับส่วน FC ท่านไหนลูกค้าท่านไหนครับอยากได้โปรดีๆอยากได้รถสวยๆไปใช้อ่ะโทรหาเซลอ้วนได้เลยนะครับ 09470644430 นะครับแทรกเตอร์มือ 2 เยอะที่สุดในจังหวัดเลย อยากได้คันใหญ่ๆ เป้งๆ โซลิดนะครับ50 แรงโซลิด75 แรงนะครับโซลิดก็คือยันมานะครับยันมาโซลิดนะอ่ะยังมีให้ดาวอยู่นะครับดาวเริ่มต้นที่0 บาท เช่นเคยนะครับ แล้วก็ EF 54 YM 351 YM 357อ่ะทั้งล้อโตล้อผอมล้อ ล้อไม่ผอม <laughs> ก็ล้อไม่ผอมคือล้ออ้วนนะครับอ่ะดาวเริ่มต้นที่ อ่ะ0 บาทเช่นกันนะครับอ่ะใครสนใจใครอยากได้ โทรหาเซลล์อ้วนได้เลยนะครับ เบอร์โทรนะครับ 0947064430 นะครับ 0947064430 นะครับแทรกเตอร์มือ 2 ที่เยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับอยากได้คันไหนอยากได้สภาพไหนนะครับโทรหาเซลล์อ้วนได้เลยนะครับ ส่วน FC ที่อยากได้คูโบต้านะครับท่านจะซื้อเงินสด ก็มาเลือกเอาคันที่ราคาประหยัดนะครับ เสี่ยอ้วนมีราคาประหยัดให้นะครับ สำหรับ 40 แรงเสี่ยอ้วนมีราคาตั้งแต่ 250,000 ขึ้นไป สำหรับ 50 แรงเสี่ยอ้วนมีราคาตั้งแต่303,000ขึ้นไปนะครับสำหรับ FC ที่อยากได้รถราคาประหยัดนะ ส่วน FC ที่จะผ่อนนะครับ 40 แรงเสี่ยอ้วนมีสภาพค่อนข้างดีมากๆนะครับ 420,000 บาทนะ แล้วก็ 50 แรงเสี่ยอ้วนจะมีสภาพค่อนข้างดีมากๆเหมือนกันชั่วโมง500 600 แล้วก็1,200นะ ราคาก็อยู่ที่560,000 590,000 580,000ราคาประมาณนี้นะครับ ก็เข้ามาอุดหนุนเอานะครับ วางแผนการซื้อนะครับลูกค้า ก่อนเดินทางสอบถามราคาก่อนก็ได้นะครับ ถ้าจะดาวเลือกรถยังไง ถ้าจะผ่อนเลือกรถยังไง สอบถามก่อนก็ได้นะครับ MU49 มี 3 คันนะครับ ใครจะซื้อเงินสดนะครับ แจ้งมาเดี๋ยวคิดราคาพิเศษให้ถูกสุดอยู่ที่ 490,000นะ แล้วก็สภาพค่อนข้างดีเสี่ยอ้วนมีราคา 590,000นะครับ สนใจโทรหาเสี่ยอ้วนได้เลยนะครับ เบอร์โทรนะครับ บอกตลอดกลัวลูกค้ากลัว FC ลืมนะครับวันนี้ก็จะค่ำๆนะครับค่ำๆหน่อยกล้องอาจจะไม่สดนะครับ พอดีฝนตกนะครับ มันไม่ได้ค่ำมากนะครับ ฝนตกเพิ่งเสร็จนะครับ มารีวิวก็เลย ประมาณนี้นะครับ สำหรับลูกค้า <laughs> เบอร์โทรนะครับ 0947064430 นะกล้องทำไมไปทางบ้านนู่นนะ <laughs> เสี่ยอ้วนกำลังทำบ้านนะครับทำให้ลูกสาวนะครับ ก็เป็นน้ำพักน้ำแรงประมาณเกือบ 20 ปีแล้วครับที่สะสมมานะครับทำบ้านสวยๆให้ลูกสาวหนึ่งหลังนะครับเดี๋ยวเสร็จก็จะรีวิวบ้านให้ดูด้วยนะครับ ก็ขอบพระคุณ FC ขอบพระคุณลูกค้าที่มาอุดหนุนวันนี้นะครับ 5 ท่านนะครับ ก็รวยรวยเฮงเฮงนะครับรวยรวยเฮงเฮงนะ ใครที่อุดหนุนเซลอ้วนก็ให้รวยรวยเฮงเฮงนะครับคิดสิ่งไหนได้สิ่งนั้นครับคิดให้เงินคิดได้เงินหมื่นให้ได้เงินหมื่น คิดได้เงินแสนให้ได้เงินแสน คิดได้เงินล้านให้ได้เงินล้านนะครับอยากได้เงินอะไรก็ ให้คิดเอานะครับ ให้รวยๆเฮงๆกันทุกคนนะครับแมสซี่455นะครับ ยังขายอยู่นะ 590,000ครับก็จัดโปรเพิ่มเติมนะครับมีผานไถหลังแถมให้ 1 ชิ้นนะครับ โซลิด75 แรง 590,000ก็ดาวอยู่ที่0 บาทL 4018 HP 32 แรง นี่32 แรงก็ราคาอยู่ที่ 202,000นะครับMU 57นะครับ MU 57ก็ดาวอยู่ที่ 50,000นะครับราคา 690,000นะ อันนี้นิวฮอลแลนด์5060 ยังไม่ได้ขายนะครับคุณลูกค้าใครที่มองหาอยู่ใครที่อยากได้นะ FC กำแพงเพชรนะครับที่สอบถามมาเครื่องดีแกดีนะครับ ทุกอย่างปกติไม่เคยรื้อเครื่องหรือเกียร์นะครับ ทุกอย่างปกตินะ สนใจก็มาซื้อให้เสี่ยอ้วนได้นะครับ วันนี้ก็จบคลิปประมาณนี้นะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านที่อุดหนุน ขอบคุณ FC ทุกท่านที่ดูคลิปนะครับรวยๆเฮงๆนะครับ สวัสดีครับ